เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Rust มาก็เกม Rust กันอีกเช่นเคย ตอนนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาเลยครับในเซิร์ฟนี้นะซึ่งเราก็จะมาเอาตัวรอดสักวันหนึ่งครับสำหรับเซิร์ฟนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่าเพราะว่าผมมาคนเดียวไง นี่ ฟาร์มไปครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่มีบ้านเลยนะแล้วก็ ต้องไปทำบ้านกันก่อนเลยครับเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องไป raid บ้านนะอ่า ไปหาปืนแล้วก็ไป raid บ้านง่ายๆเลย อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟคูณนะทุกคนซึ่งของมันก็หาไม่ยากนะแป๊บเดียวก็น่าจะรวยนะครับ แล้วก็ขอฟาร์มแรกกันก่อนนะตอนนี้เนี่ยเอาไปเผาแล้วก็ไปทำบ้าน เฮ้ย อ่าดูดิ โอ้โหมีแอปเปิลตกด้วย เดี๋ยวเราก็ลองทุบดูครับ ตกไหม อ่าดูดิโอ้โห ทุบต้นไม้นี่แบบได้แอปเปิลด้วยนะ โอเคครับแล้วก็ทุบไปเลย นี่ร่วงไป ได้แอปเปิลมาด้วยว่ะเซิร์ฟนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปหาน้ำมันกันต่อแล้วกันครับ ไปทุบไป เอาหอกจิ้มไปเลยครับทุกคน แล้วก็เราจะทำเตานะ นี่ ดูดิสองถังก็น่าจะพอเลยครับเพราะว่ามันเซิร์ฟโคนไง อ้าวไหนโลเกตอ่ะ นี่ตก ตอนนี้เราก็กำลังที่จะไปเก็บ airdrop ครับเห็นปะโอ้โหมันรู้ใจว่ะ มันตกใกล้เราเลยครับ บอกเลยครับว่าถ้าผมได้นะของเราเกิดแน่นอนครับคือมันจะได้เยอะไงเซิร์ฟคูณอ่ะ มันคูณทุกอย่างเลยครับของในกล่องแล้วก็แร่พวกนี้นะ มาเราก็ต้องได้เลยครับ บอกเลยถ้าเราเปิดปั๊บเนี่ยได้ปืนแน่นอน วิ่งไปครับหวังว่ายังไม่มีใครไปนะเพราะว่ามันตกปั๊บเนี่ยผมก็วิ่งมาเลยนะ สองกล่องนะถ้าจำไม่ผิดอะ ลองขึ้นดูครับ กล่องเดียวเองอะ หาสองกล่องครับตรงนั้นด้วย โอ้ยเรียบร้อย ได้ปืน แอล อาร์ มาครับ นี่ ตอนนี้เราก็มีปืนใช้เลยนะ ซึ่งก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปครับปืนเลยครับ มาบอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ก๊อตเลยได้ปืนมาเนี่ย มาลองไปดูอีกกล่องหนึ่งครับ บอกว่าเราจะได้แม่บ้องไงก็จะได้ไปเรดบ้าน ฟับ โอ้โห ได้ลูกบ้องว่ะ มาก็ไม่เป็นไรครับเราก็ฟาร์มกันต่อแล้วกันนะอย่างน้อยเราก็ได้ปืนมาเลยครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาทำเลดีๆแล้วก็มาตั้งบ้านกันครับนี่เราจะสร้างบ้านไง ผมว่าแถวๆนี้น่าจะพอเลยครับเห็นปะ อ่าเป็นเนินที่ดีเลยนี่วางไปเลย เอาสักประมาณ สี่บล็อกนะ นี่อันนี้เป็นบล็อกต่ำเลยกันครับเพราะว่ามันวางไม่ได้มันสูง นี่แล้วก็เป็นบล็อกกระเบิดด้วยมันน่าจะแข็งแกร่งนะ ก็ทำเป็นงั้นเลยครับไม่รู้เหมือนกัน ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเสร็จสมบูรณ์นะครับบ้านเรานะ เดี๋ยวผมก็จะปิดตรงนี้ด้วย นี่ตอนนี้มันก็ ประตูการาดเนี่ยมันกินเลยครับแล้วก็ต้องใส่เลยนะ อ่าบิวเราก็จะได้แบบว่า มีของ นี่ซ่อมไปครับดูดิมันลดเลยอะ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับบ้านเรานะ มันก็จะได้มีหลายประตูไง คนมันก็จะได้เรทยากขึ้นครับ ปั๊บ แล้วก็ใส่การาดไปเลย นี่เลยครับ บอกเลยครับว่าบ้านเราก็ต้องแข็งแกร่งไง โอเค พอได้เลยครับ มาเดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มกันต่อครับทุกคน มาครับตอนนี้เราก็มาถึงที่เมือง airfield นะซึ่งผมก็จะมา จะมาเปิดการ์ดนะครับทุกคนก็เป็นการ์ดสีฟ้านะ เป็นทั้งสองใบเลยครับเขียวแล้วก็ฟ้า ซึ่งมันก็ต้องใส่ฟิล แถวๆนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ตรงนี้ไหม อ่า ตรงนี้เลยอันนี้ผมก็ต้องรีบวิ่งครับเพราะว่าฟิลมันก็ไม่ได้เยอะนะเมื่อกี้ผมก็ไปใช้ที่ harbor เลยครับ มันก็เกือบจะหมดแล้ว อยู่ใต้ดินเลยครับเมืองนะ มันก็สามารถไปเปิดห้องการ์ดได้นี่ เข้าไปในอุโมงค์เลยครับ มา ดีที่เรามีไฟฉายนะเนี่ย ต้องวิ่งไวๆเลยครับเดี๋ยวฟิลหมดนะผมก็มีอันเดียวด้วยไง คือห้องฟ้าผมก็ไม่มีฟิลจะเปิดเลยนะหวังว่าเราจะเจอฟิลข้างในนะ ไม่เจอนี่คือผมเปิดต่อไม่ได้เลยอะ ฟิลมันหมดเลยครับ แล้วก็หาตามกล่องเลยละกัน มีไหม กล่องอยู่ไหนวะ ไม่ได้เข้านานเลยครับ อ่านี่ โอ้โหไม่มีฟิลครับทุกคน ถ้าจำไม่ผิดมันก็น่าจะมีอีกประมาณสักกล่องสองกล่องนะ นี่ผมก็จะเปิดห้องนี้เลยครับเพราะว่ามันจะเป็นกล่องสีเขียวครับมันก็จะเป็นของแรนะ แล้วก็หากันก่อนเลยครับ น่าจะมีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้เป็นทางออกว่ะ อ่าโอ้โหมีกล่องด้วยนี่มีฟิลด้วยครับสวย ของแล้วก็เก็บที่จำเป็นพอครับเพราะว่า scav พวกนี้เนี่ยมันก็มันหาง่ายนะครับผมก็ไม่ต้องเก็บไปย่อยนะ มาแล้วก็ไปเปิดกันต่อเลยครับห้องฟ้านะ มาไม่น่าเหลือเลยครับกล่องเนี่ย นี่เราก็ไปเปิดตรงนั้นเลยครับ แล้วก็ใส่ฟิลไป โอเคมันไม่ต้องกดเปิดอ่ะอ่ะมันมันเปิดได้เลยครับ โอ้โห มีแต่กล่องไม้ว่ะทุกคนเสียดายว่ะไม่มีแบบ กล่องเขียวเลยนะที่มันจะ drop ของดีๆอ่ะ เสียดายเลยมีแต่กล่องไม้ มาก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็เก็บไปนะ อ่าผมได้การ์ดแดงมาด้วยครับ อ่านี่ครับกล่องเขียวนะ เรียบร้อยแล้วก็ได้มาแล้ว ข้างบนก็เหมือนกับจะมีเสียงปืนนะหรือว่าเสียงอะไรวะ มันน่าจะมีคนบวกอยู่แต่ว่าเป็นเสียงฮอนะทุกคน มาแล้วก็เอาแค่นี้พอครับ ตอนนี้ก็ของก็เริ่มที่จะเต็มตัวละ นี่เราก็ขอกลับบ้านกันก่อนเลย เอ็มเลยครับ มาฟาร์มเมืองนี้นะ นี่ก็ออกทางเดิมเป็นรูตรงนี้ มันมีหลายรูนะ เอ้ย เสียงปืน ไปเลยครับ ผมไม่อยู่เลยนะ ของเต็มตัว อ่า แต่นี้เราก็เห็นคนที่มันกำลังฟาร์มอยู่ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปดักสักหน่อย ตอนนี้มันมืดไง แต่ว่ามันก็มีคนโหวตอยู่ครับ ว่าจะให้มันสว่างครับ เราก็ต้องไวๆแล้วกันครับ เดี๋ยวมันจะเห็นเรา มาแล้วก็ย่องไปเลย ค่อยๆไปครับ มันน่าจะอยู่ข้างในนะ หวังว่ามันไม่สว่างก่อนนะ ดูดิ มันมีคนโหวตครับเซิร์ฟนี้นะ คือคนเปิดเซิร์ฟมันทำแบบนี้ครับ มันให้คนโหวตนะ ถ้าครบ ยี่สิบห้า คนเนี่ยมันจะสว่างเลยนะ แล้วก็ต้องรีบยิงครับ อยู่ไหนวะ เหมือนกับจะมี อ่านี่ครับ ผมว่ามันไปย่อยของแน่นอนนะ ตรงนี้แน่นอนนะ เฮ้ย นี่ สว่างก็ยิงเลย โอ้โห โอเค เป็นตัวฟาร์มนะทุกคน บอกแล้วว่าถ้ามันโหวตครบ ยี่สิบห้า คนเนี่ย มันจะสว่างนะ ตอนที่ผมเข้ามาแรกๆผมก็งงนะ เฮ้ย เซิร์ฟนี้มันเป็นไรวะ อยู่ๆก็มืด อยู่ๆก็สว่างนะ มันก็โหวตได้ครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟคูณแบบนี้นะ มา ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ ยิงตัวฟาร์ม แล้วก็ไปดีกว่าครับ อยู่นานไม่ได้นะ หลังจากที่เราไปฟาร์มเนี่ย ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไป raid เลยครับ ทุกคนก็ไม่ใช่ของอะไรมากนะ เป็นแค่ ซี โฟร์ สองลูกครับ แล้วก็เป็นระเบิดถั่วนะ อ่า เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมไปเปิด AirDrop เนี่ย มันจะได้แบบ ซี โฟร์ ด้วยนะ แล้วก็ต้องไป raid เลยครับ รอไม่ไหวแล้ว ดูดิ โอ้โห คนอื่นมันก็ raid กันมันเลย ป่ะ ก็ต้องไปถึงตาเราเลยครับ ซี โฟร์ สองลูก มันได้แค่สองประตูนะ ประตูเหล็กนะครับ แล้วก็เป็นระเบิดถั่ว มาก็ลองหาบ้านแล้วกันครับ เผื่อว่าเราเจอบ้านดีๆ ก็จะได้เรท มาไปกันเลยครับ ไม่รู้ว่าจะมีบ้านไหมนะ นี่เป็นปืน เป็นปืนลูกย้อยอันนี้ด้วยครับ สวยอยู่นะ เมื่อกี้มันเหมือนกับมีเสียงเดินครับ เหมือนกับมีคนวิ่งเลยครับ หรือว่าผมจะหลอนไปเองวะ อ่า ดูดิ อ่านี่ครับ โอ้ บ้องเลยครับ โอ้ยิงมาแล้วสะพายบ้องเลย นี่ร่วงไป โอ้โห เกือบตายเลยนะเนี่ย สะพายบ้องเลยว่ะ เฮ้ย โอ้โห มีตัวครับ เป็นเพื่อนมันเปล่าวะ ชิบหายละ ตอนนี้เลือดผมน้อยนะ เดี๋ยวเราก็ ขอถอยไปตั้งหลักก่อนครับ ไปปั๊มยา ได้บ้องมาแล้วนะ คือที่บ้านก็มีลูกบ้องครับ แต่ว่าไม่มีแม่บ้องไง ก็ถือว่าสวยเลย แล้วก็ไปปั๊มยาแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปบวกกับตัวนั้นเลย นี่ ผมว่าผมโยนของดีกว่านะ เผื่อว่า เพื่อนมันจะมานะ นี่ แล้วก็โยนของเรดไปก่อนครับ ไปล่ามัน มา ตอนนี้ก็น่าจะตัวตัวเลยครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็เห็นแค่ตัวเดียวนะ โอ้โห อะไรกันนี่ ได้ยินแบบเสียงวิ่งนะ แต่เจอปั๊บเนี่ยสะพายบ้อง ดีที่เราไม่โดนยิงนะ เฮ้ย เหมือนกับมีเสียงวิ่งนะ อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย เสียงวิ่งนะ ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้มันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ครับ หายเฉยเลย ผมว่าตัวนั้นมันจะมีระเบิดไง ผมว่าพวกมันจะไปเรดอะ เราก็ลองวิ่งหาดูแถวๆนี้ก่อนครับ อ่า ปืนมันอยู่นี่ โอ้โห เอ เค ด้วย เฮ้ย อยู่ที่เดิมอีกแล้วว่ะ มา แล้วก็ต้องใช้ เอ เค ไปสู้กับมันเลยครับ อะไรวะ ตอนที่เราไปมันหาย มันวาร์ปได้ปะเนี่ย <laughs> หายเฉยเลยอะเมื่อกี้ แล้วก็ลองอ้อมครับรอบนี้นะ ผมว่ามันรอยิงผมแน่นอนนะมันดักยิงผมอยู่อะ อยู่ไหนแล้ววะหายละ ตัวนี้มันเล่นอะไรกันนี่ พอเราไปไกลๆเนี่ยมันก็โผล่มานะพอเข้าใกล้นี่หาย อะไรของมันวะเนี่ย มาเดี๋ยวเราก็ไปดีกว่าครับขี้เกียจจะเล่นกับมันเลยนะ ถ้ามันจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาหาเราเองครับ ไม่น่ามีเลยนะน่าจะวิ่งหนีละ ยังอยู่ไหม อ่าโอ้โห ของอยู่ครบเลยครับ มานี่ผมก็จะไปเรดบ้านข้างหน้าเมื่อกี้เลยนะที่มันเป็นบ้านไฮครับ เหมือนกับมันจะมีเสียงเท้าอยู่ในบ้านนะผมว่าจะเป็นบ้านมันไง นี่เราก็ โยนบ้องไปก่อนเลยเพราะว่าไม่มีลูกกระสุนไม่มีลูกบ้องไง มา บ้านนี้เลยครับทุกคน นี่จัดเลย โอเคประตูเหล็กก็ลูกหนึ่งก็พังเลยครับ มา น่าอีกแค่ประตูเดียวนะก็จะเข้าข้างในได้ หวังว่าตัวเมื่อกี้ไม่มานะ เฮ้ย มีเสียงอยู่ในบ้านครับ มีคนอยู่ในบ้าน นี่
Hey man,
นี่ ร่วงไปซะ อ๋อลูกบ้องสองลูก เฮ้ยของเนบิวก็เยอะนะ มาแล้วก็ขอปิดประตูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมันมีคนมาไง เฮ้ย โอ้โห มันมีเตียงครับโอ้โห มองไม่เห็นว่ะมันมันวางในพุ่มไม้ไงเกือบเลยครับ ดูดิมันหยิบปืนเลยนะโอ้โหถ้าเราเผิบอีกนิดเดียวนี่ผมก็ ไม่เหลือแน่นอน มาแล้วก็ต้องกำจัดเตียงครับ โอ้โห นี่ ตกใจหมดเลยนะ มันเนียนไงมันอยู่ในพุ่มแบบนั้นน่ะ นี่ไม่น่าเหลือเลยนะเตียงอะ สะดุ้งเลยครับเมื่อกี้เนี่ยนึกว่าใครเข้าในบ้านได้ มาแล้วก็เก็บของแล้วก็ไปดีกว่าครับทุกคนเราก็อยู่นานไม่ได้ครับ มันมีเสียง raid ไงเดี๋ยวคนก็จะแห่มานะ นี่ ของก็ พอใช้ได้อยู่ครับดูดิ นี่แต่นี้เราก็มีปืนใช้แบบเยอะแยะเลยนะ มีลูกบ้องด้วยครับทุกคน นี่ยี่สิบเอ็ดลูก มาตอนนี้ก็ หมดเลยครับของในบ้านมันนะ บอกเลยครับว่า raid บ้านหลังนี้เนี่ย ซี โฟ แค่สองลูกครับแล้วก็ได้ของมาเต็มตัวเลยนะ ไปนะครับหวังว่าไม่น่ามีคนนะแถวนี้เนี่ย อิ่มเลย raid บ้านนี้ เกือบลืมแล้วแม่บ้องของเราครับ เมื่อกี้ผมก็โยนทิ้งไงไม่ได้เก็บในตัวดีที่ผมจำได้เนี่ยถ้าผมเดินกลับบ้านเนี่ยคือมันมันรีหายแน่นอนนะ ไปครับแล้วก็ คุ้มเลยนะวันนี้เนี่ยได้ของมันอย่างเยอะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มาเล่นในเซิร์ฟคูณครับทุกคนก็ไปหาฟาร์มทำบ้านหาปืนนะฮะก็ไปหา raid บ้านครับมันก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye ครับ